สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว เปิดราคางัวน้ำเนาะครับเนาะมื้อนี้ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ แม่ตัวแม่เพิ่นนี่ออก งัวสไตล์บราห์มันไทยกลางเฮาเด้อครับเนาะนั่นครับบดๆครับผม คลิปใบหูดำคอเข้าดำครับ นั่นนะครับคอเข้าเพิ่น นี่ครับตัวลูกเพิ่นตัวลูกเพิ่นได้เดือนน้อยๆเด้อครับเด้อ เนื้อหนังดีครับย่นดีย่อนดีอยู่ แจกใจลูกดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ลูกตัวที่สองเพิ่นครับนี่ นะครับเนาะในเดือนน้อยๆ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเฮานะครับนะ ไทยกลางไปหาใหญ่เนาะครับเนาะคุณนะครับ ความสูงของเพิ่นที่อยู่ ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะครับเนาะร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นไปสามถึงสามสิบเจ็ดเด้อครับเด้อ นี่นะครับหางเพิ่น หางพัว ถึง ถึงดินพุ่นนะครับถึงถึง เอาหางเพิ่นเนาะเนาะครับเนาะ ไฟหางถึงดินเลยครับนี่เมื่อแม่นี่ มึงเพจเพิ่นครับ เพจเพิ่นเงาหางเพิ่นใหญ่นะครับเด้อ เพจเงาหางนี่ใหญ่เป็นใหญ่แหละครับ แจกจ่ายลูกดีเนาะครับเนาะดีบ่ดีกับ เบิ่งเอาเลยครับผม แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาเมื่อว่าอยากได้เนาะครับเนาะ เมื่อแม่ลูกลูกแม่คมนี่ก็ยังถักมาโทรมาแล้วครับเนาะ นะครับคลิปหัวเพิ่นดำ คอเขาดำจีมีดำนะครับเนาะ แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆเลยครับงัวแม่นี่ นะครับตัวลูกเพิ่นแจกใจลูกดีเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเลยครับนั่น แจกใจลูกดีเป็นดีเลยครับงัวแม่นี่ นะครับเนื้อหนังเพิ่นเนื้อหนังหลายเนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นก็ได้ เชิดดีครับ ตัวแม่เพิ่น แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับงัวแม่นี่
ว่าบ้านเขานั่นอยู่เชียงบ่ลูกเชียง
ความยาวความยาวความสูงก็ยังสิมีให้เห็นอีกเนาะครับเนาะ ปึ๊บนั่นแหละครับ เปิดจำหน่ายเฉพาะสองตัวนี้นะครับเนาะเอาลืมเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนครับเบิ่งฟังครับผม เมื่อนี้เปิดไปเมื่อไหร่นะครับเด้อ เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันครับผม ห้าหมื่นเก้าพันนาะครับเนาะ มาถึงหกหมื่นครับเนี่ย ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าตามสไตล์ฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ในราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ ห้าหมื่นเก้าพันครับเมื่อแม่ลูกคมนี่ เอฟ ซี ก็อยากรู้ราคาเร็วๆเนาะครับเนาะ นี่นะครับ งัวแม่ลูกลูกแม่ลูกโตที่สองครับผม เปิดเฉพาะสองตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวลูกแรกเพิ่น ให้แจกใจลูกนี้นะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมากอยากได้งัวผูกับจังถักมาโทรมาเนาะครับเนาะ นี่เปิดแยกครับผมเฉพาะแม่ลูกนี่นะครับเนาะ นี่ครับตัวลูกเพิ่นตัวแรก นี่ครับ ลูกสุดทรงลูกงามทุกตัวเด้อครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เบิ่งกันเลยครับ เบิ่งอีกมุมนึงครับผมเบิ่งบรรทายเพิ่น อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรทายเพิ่น เอาหางใหญ่ดีอยู่เด้อครับเด้องัวแม่นี่ ราคานี่ก็มิตรภาพดีอยู่ครับ ขึ้นมาแกได้ก็โทรมาหาฮั้วเฉ่าเย่าครับผม ในราคาที่เปิดไว้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ภาคอื่นๆก็ส่งนะครับเนาะ ส่ง จังไดน่ะใน ราคานี่ก็รวมพลังหารสองนะครับผม ในราคาที่เปิดไว้นะครับเนาะรวมพลังหารสองนะครับ ลูกเพิ่นเหลือกินเหลือใส่ครับเนี่ย นะครับตัวแม่เพิ่น นี่ครับ เอาละครับคลิปนี้จบไปส่ำนี้นะครับนะ ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนครับผม มาก่อนเด็กก่อน มาด่วนเด็กด่วนคือเก่าแหละครับ นี่นะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ ห้าหมื่นเก้าพันครับผม คลิปนี้จบไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
งัวน้อยตัวนี้หนังหนาดีเนาะ